ฝนมานาอินทรีย์รอดแต่นาเคมีเน่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าสาเหตุเพราะอะไรนะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ เอาวันนี้ผมนำเสนอท่ามกลาง สายฝนนะครับ ที่กำลังตกลงมาประปราย นะครับพี่น้อง ก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างที่นาของพี่น้องเกษตรกร อยู่ใกล้เคียงกับสุดาฟาร์มนะครับ แล้วก็ ที่เขาใช้ สารเคมีนะครับแล้วก็ใช้วิธีการ ทำนาที่ ผิด ช่วงระยะเวลานิดหนึ่งนะครับก็เลยทำให้ ข้าวเขาเน่านะครับเมื่อน้ำมานะครับพี่น้อง นี่แหละครับที่นาแปลงนี้นะครับปุ๋ยเคมีเร่งนะครับก่อนที่น้ำจะมานะครับก็ใช้ปุ๋ยเคมี นะครับจำนวนมากนะครับเพื่อที่จะ เร่งให้เขาเจริญเติบโตเพื่อให้พ้นเหนือน้ำนะครับพี่น้อง แต่ผลสุดท้าย ก็ต้องเน่านะครับ นี่แหละครับพี่น้องก็ดูนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องดูใกล้ๆนะครับ ในส่วนของที่ยังเหลืออยู่นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ นี่แหละครับพี่น้องการทำนาค่อนข้างจะ ลำบากและก็หลายขั้นตอนนะครับผลสุดท้ายก็จบด้วยวิธีนี้นะครับพี่น้อง หากเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับแก้ไขไม่ได้นะครับต้องปล่อยเอาไว้ ตามธรรมชาติ นะครับเพราะว่ามันเลยฤดูกาลนะครับเพราะว่าน้ำมันมาล้นแล้วนะครับพี่น้อง ก็เกือบครึ่งแปลงนะครับ เน่าหมด นะครับแต่ก็ ฝั่งโน้นครึ่งหนึ่งก็ยังอยู่นะครับพี่น้อง นี่แหละครับสาเหตุที่ มันเน่าพี่น้องก็ดูนะครับ แต่บังเอิญฝนตกผมจะลงถอนไม่ได้ หาว่าการเน่าในลักษณะที่ว่าน้ำ ยังใสนะครับแล้วก็ระบายออกเร็วอันนี้ก็รอด แต่ขังประมาณ20วันเน่าตายเลยนะครับ ข้าวจะตาย เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูข้าวนะครับข้าวอินทรีย์ ถึงมีน้ำมาเขาก็รอดนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูกัน เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ โน่นนะครับก็อยู่ที่แปลงสุดาฟาร์มพี่น้องคงจะเห็นนะครับ ก็นี่พี่น้องดูทางน้ำนะครับ ฝนตกมาเดี๋ยวให้พี่น้องดูข้าวนี่แหละครับพี่น้องเราใช้ทำนาโดยการใช้น้ำหมักนะครับ น้ำหมักเราทยอยใส่ทั้งปีแหละครับโดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งในช่วงแล้งนะครับช่วงเมษาเราก็เอามูลวัวจาก นี่แหละครับพี่น้องไปใส่ที่นา นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูข้าวว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับพี่น้องที่นาอินทรีย์ที่เราทำนะครับหากว่ามีน้ำมา ข้าวก็จะแข็งแรง นะครับพี่น้อง แข็งแรงจริงๆนะครับนอกจากแข็งแรงแล้วก็สวย ทน นะครับเมื่อน้ำมาเขาก็จะยืดตัว นะครับ ให้พ้นเหนือน้ำ พี่น้อง นี่คือการบริหาร การทำนาหรือเทคนิคการทำนานะครับ พี่น้องหลายๆท่านถามว่าปุ๋ยมูลวัวใส่ตอนไหนนะครับ ใส่ช่วงเมษานะครับช่วงว่างๆนะครับ ตัก เอา ปุ๋ยในคอกนะครับใส่ไปเลยนะครับพี่น้องครับ ใส่ได้ตลอดเลยนะครับไม่ต้องเลือก ฤดูกาลไม่ต้องเลือกระยะเวลานะครับนี่คือข้อดีของปุ๋ยคอกสามารถใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ข้อสำคัญก็คือต้องทำก่อนเพื่อน ทำก่อนเพื่อนสัก1 เดือนหรือ20 วัน นะครับเขาข้าวเขาจะแข็งแรงเติบโตนะครับ ก็พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องลงดูใกล้ๆว่าสภาพที่นาอินทรีย์ สวยแบบไหนนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็ อันนี้ก็เป็นสวน ของสุดาฟาร์มนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นานะครับพี่น้อง ก็พี่น้องดูสภาพนะครับว่ามันแตกต่างกันมากนะครับว่า ข้าวอินทรีย์ที่เราทำนะครับพี่น้องครับ มันแตกต่างกันจริงๆกับนาเคมีทำผิดช่วงระยะเวลานะครับพี่น้อง ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะเน่าทุกแปลงนะครับพี่น้องหมายถึงว่าหากว่าเราทำผิดช่วงผิดระยะเวลา ข้าวก็จะเน่าได้นะครับ นี่แหละครับหากว่าเราใช้ มูลวัวหมักเหมือนสุดาฟาร์มนะครับ ข้าวรอดและให้ผลผลิตเยอะแน่นอนนะครับ ปีนี้ใช้วิธีการหว่านนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ต้นกล้วยนะครับนี่ต้นกล้วย ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ก็ นาเคมีนะครับฝนมานาเคมีเน่านาอินทรีย์รอดนะครับ ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ